ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถางนะ กระถางแก้วมรกตนะกระถางนี้ พอนี่มันต้นมันโต โตจนล้นกระถางมาแล้วนะทีนี้ผมจะเปลี่ยน เนี่ยอันนี้จะเป็น แก้วมรกตดำ นะ เนี่ยมีดำด้วยต้นหนึ่งเนี่ยต้นเล็กๆนะ เปลี่ยน เดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะเนี่ย เป็นไม้มงคลนะ ปลูกไว้ จะมีโชคมีลาภนะเขาบอก เนี่ย สวยงามเนี่ยต้นนี้ ผมจะปลูกไงดีเนาะเอาดินเก่าออกก่อนผมจะเอาดินเก่าออกก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี แร่ธาตุอาหารแล้วมันไม่ค่อยมีอาหารเลยนะเนี่ย ออกก่อน เนี่ย ไม่ต้องออกเยอะนะออกนิดหน่อยพอ ออกเยอะเดี๋ยวมันตายเนี่ย รากมันเยอะเลย เนี่ยรากมันเนี่ย นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยหัวใหญ่เลย รากมัน เนี่ย เนี่ย มันมีแต่รากมันทั้งนั้นนะผมว่าผมออกแค่นี้พอ เนี่ยลงเลย เนี่ย ปึ๊บ ขึ้นมาแทน เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย จะเห็นชัดๆเนี่ยเอานี้ขึ้นมาแทนเลย เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะให้รากมันอยู่อย่างนี้นะผมจะโชว์รากมัน เนี่ย อย่างนี้ เป็นไปได้ดินตรงนี้ดินเก่าเนี่ยเอาออกนะทิ้งไปเลย นะเพราะว่ามันเป็นดินที่ ไม่มีธาตุอาหารแล้ว เราใช้ดินใหม่นะอย่างเงี้ยดินใหม่มันจะออกดำๆเนี่ยมันออกสีขาวๆเทาๆแล้วเนี่ย นะมันไม่มีธาตุอาหารแล้ว นะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเคแล้วนะเนี่ย ไว้ นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนี่ย สวยงามครับสวัสดีครับ